ครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่สู่ทุกคนครับพี่น้องครับผม พบผมกับพระอาทิตย์ครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นยกยอยกสะดุ้งครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งครับผมนี่ปลาน้ำแดงเป็นยังไงครับพี่น้องมาลุ้นกัน กับทำแม่เสือเขียวๆอยู่นี่แหละครับผม บ่รู้จักซื้อเพิ่นดอกนะครับ เอิ้นอีแม่เสือเขียวกระโปรงแดงครับพ่อ เอา อีแม่เสือเขียวกระโปรงแดง สู้ๆเด้อ เอา ถ้าเป็นแม่ให้เป็นนาครับเดี๋ยวว่าท่านได้เบิ่งว่าท่านได้คือเบิ่งไกลๆกับว่ามัน มันเป็นหยังครับเอาอุ้ยเบิ่งจังหวะนี้เป็นไงครับผม โอ้ย เอาตักลงไปตักเข้าไปตักลงไป สุดยอดครับผม มาอีกจังหวะนี้พี่น้อง ยกดูได้ดูว่าสันมาแล้วว่าเอา ไป ยังไง ยังไงพี่น้องอุ้ย สุดยอดครับผมอุ้ยปลาตะเพียนใหญ่พี่น้อง ปลาแต่ตะเพียนใหญ่ตัวหนึ่ง คุณนะครับ นี่ครับ ยกดูได้ดูว่าฉันละว่าไป ดูกันก่อนจะเป็นยังไงครับ ยกดูได้ดูแม่นความระบอ โอ้แม่นความระดีนะถึงทุกบาทครับพี่น้อง ถึงทุกบาทครับถึงทุกบาท โอ้ยฝากกันไปกันถือพี่น้องโอ้ยปลากำลังถือช่วงแรงๆครับผม มาแล้วครับปลามาแล้วปลาครับกำลังเข่าครับพี่น้อง อ่ะ ไปต่อ จะรออะไรปลากำลังเข้าแล้วกระโดดอย่างนี้สิมันกระโดดอย่างนี้สิครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห เดือดมากเลยครับตอนเย็นๆนะครับผมอุ้ย อุ้ยนี่มันต้องอย่างนี้ นี่ครับผม อู้ได้มากผมหน่อยครับเฝ้าลงเฝ้าตักเฝ้าลงเฝ้าตักเฝ้ายก อ่ะนี่ครับผม ได้ใจบ่าวอาทิตย์เลยครับ ให้เอิ้นคุณพี่ซะดอกไม่เอิ้นคุณแม่ดอกมันนี่คุณพี่เสื้อเขียวกระโปรงแดงเป็นยังไง ได้ใจบ่าวอาทิตย์แห้งครับผม ทิมลงยกเลยอึบอ่ะพอได้ปิ้งจังหวะนี้พอได้ตักก็สั่นมาเอา อึบอึบ สะดุ้งผลเป็นไหน เป็นไหนสะดุ้งผลเป็นไหน ลงเดงที่กันบ่ ฟากันไป เป็นยังไงพี่น้อง เอาสะดุ้งนั่นกระจังขึ้นกันครับเอา พอได้ตักประสันมาครับผมมา ตุนกันไป นี่ได้มักบ่าวอาทิตย์ครับหนึ่งนับ1 ฮอด 10เลยครับนี่ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มาแล้วครับผมนับ1 ถึง 5 1 ถึง 5เป็นยังไง โอ้จังหวะนี้ไม่ผ่านครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไป คนจังหวะนี้ โดดดิครับโดดสิครับอย่างเงี้ยโดดสิครับประตูน้ำบ้านน้ำกุดแคนโดดสิครับผม สุดยอดครับผมเอา ไม่ยังวันนี้พี่น้อง เฮ้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งแหนี่เด้อตึกแหลง ใส่ปูนนี่ละจะเป็นยังไง อุ้ยอุ้ย เราตึกแหลงใส่ปูน ปูน ตึกแหลงใส่หิน หินหรือปูนปูนหรือหิน เป็นยังไง แล้วใครจะไปตึกปลดช่วยเรา อุ้ยเราคิดผิดให้คิดถึงพี่น้องอุ้ยบังครับ เห็นปลาโดดทันแล้ว เอา มาเป็นยังเราแต่ชั่วโมงนี้มาเบิ้งสะดุ้งนี้ก่อน มาดูสะดุ้งนี้ก่อนพี่น้องนะครับ สะดุ้งนี้นี่ได้ใจบ่าวอาทิตย์เลยนะครับ คุณแม่เสื้อเขียวกระโปรงแดง นับ3 2 1ไปโดดไหมครับ มาพอได้ตักพี่น้องจังหวะนี้นะครับผม ฝากไปกับพอได้ตักคือกันครับผม ดงเดงดงเดงครับพี่น้องปลากำลังจะเข่าช่วงแรงๆครับผม บ่าย 3บ่าย 4พี่น้องอุ้ยแดดสิล่มลมสิตกแล้วล่ะ เอา มาลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกันครับผม มาสะดุ้งนี้ครับ เป็นยังไงเป็นยังไง อ้าว ก็ครึ่งโลครับหรือว่า1 กิโลโดยประมาณครับผม สุดยอดครับสุดยอด อุ้ยครับพอได้ตักอู้ทุนครับสนุกบนกันถือครับพี่น้อง คุณนะครับอู้มีผู้ตักอยู่ข้างบนครับมีผู้เทนำ เอา เจ้าสองแต่ว่าสะดุ้งนี่1 คนครับสิเป็นยังไงครับผมใส่กันเลย2 คนกับ1 คน มา พอได้ตักก็ท่านว่าครับผมสะดุ้งนี่ จังหวะนี้พอได้ตักครับ อุ้ยได้ใจบ่าวอาทิตย์ครับ วางละยกวางละยกพี่น้องเป็นยังไง นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วว่า ปูจัดให้บ่าวอาทิตย์เลยครับ มักแห้งครับนี่ครับ นี่ครับนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าหาวิครับ กำอึกคึกได้มักบ่าวอาทิตย์แห้งครับไป เอา จังหวะกับพลาดตรงกะกับฟ้าวเป็นธรรมดาครับผม ไม่ใช่ปัญหาครับ เอาชั่วโมงนี้อีกยาวไกล เบิ่งกันไปโดนๆครับผม นะ พร้อมหรือยัง คุณพร้อมหรือยัง ถ้าคุณพร้อมฉันก็พร้อมมาสันมา ดูกันจังหวะนี้เป็นยังไง เอ้ย นี่เรียบร้อยครับผม อู้ซูมกับบ่ทันเลยพี่น้องจังหวะเราเร็วอย่างคัก ได้ใจบ่าวอาทิตย์เลย ไปจังหวะนี้บู๊ยได้ใจแห้งครับไปยังไงครับ วางยกวางยกยกดูได้ดูว่าสันนะว่า มา อู้ยได้ใจบ่าวอาทิตย์แห้งครับ นี่ คุณหน้าเสียเขียวนี่เอา เกิดแล้วคุณหน้าแล้วจากที่แรกเอิ้นแล้วคุณแม่อู้แล้วบ่ทันได้เอาลงบัดเดียวนึง ก็ได้ใจค่อยคักแถบอุ้ยลงบัดเดียวนึงพี่น้อง บังดูครับผมพุ่นนะ พุ่นนะครับผม พุ่นนะครับผมอุ้ยถึงใจบ่าวอาทิตย์แห้งแท้ มักแห้งแล้วเอา เดี๋ยวครับ เอิบลงไปแล้ว นะครับ นับหนึ่ง นับสองนับสามหนึ่งพี่น้องมาโอ้โหมันต้องอย่างนี้สิค่ะ มันต้องอย่างนี้สิครับ นี่ ทั้งชีเนี่ย ได้เล่าใจพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว โดดวะ โดดไม่โดดโดดไม่โดดบาทละสี่ละห้าละหกละเจ็ดน้องเอ้ยได้ทุกบาทครับผมเอา มา สุดยอดสุดยอด พร้อมไปพร้อมแล้วก็ยกสิครับจะรออะไร โอ้ยโดดพี่น้องโดดจังหวะนี้ยังจะจังพี่น้องเอ้ย บังครับผมปลาล้วนๆ ปลาล้วนครับปลาล้วนปลาล้วนเอ้ยปลาละโลกลัวโลกลัวครับผมจัดไป พี่น้อง ได้ใจบ่าวอาทิตย์แห้งครับนี่ เอา นี่แม่ครับ มันค่อยแม่นบ่นี่ นะครับ นะครับ นี่ครับโกงตัวเพราะท่านด่วนๆนะครับจัดแล้วครับนี่ ยกอีกแล้วครับผมโกงตัวหน่อยเดียวโอ้ยจัดแล้วครับบุญครับฟังพุ่นก็ถึกแน่อยู่ เอามาละสองละสามครับผม นี่ครับผม ปึ๊บปึ๊บไป ปึ๊บลงในยกข้าวเดียวลงในยกข้าวเดียวไหมครับนี่ มาตั้งด่วนไหมครับ ปืด เดี๋ยวตักทุกบาทพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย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 ครับเดี๋ยวตักทุกบาทครับ อุ้ยได้มากแห้งนะครับ นะครับ ถ้าทารกยองเรากับบ่คือผู้อื่นนะครับเนี่ย เอาไม้เสียบเขา เนี่ยครับ เสียบไปสอดทะลุพุ่น แล้วก็กองก้งโก้จังน้อยก้มจังยองก้มจังน้อยบุ้ยมากหลายพี่น้อง ตายกสะดุ้งเราก็ได้ พูดนะครับ เอา นี่ครับอู้ทายกสะดุ้งเรา อู้เขามามักทานยกสะดุ้งเราแต่พวกนี้ ฟังดูพี่น้อง น้องผู้อื่นก็ยืนอยู่ตั้งสั่นอยู่ได้พี่น้องเนี่ยนั่นนั่นนั่นพี่น้องยืนอยู่ตั้งสั่นละ มีเล่านี่ละเอาอีกแล้ว กงว่าท่านดนยกแล้วกงว่าท่านดนงัดแล้วงัดแล้ว งัดอย่างเดียวพี่น้อง นี่สายงัดคือกันนี่ครับนี่ ฮะของยัง มาเห็นแล้วเนี่ยอุ้ยของไม่ทั้งวนอู้จะมันเรา ได้ใจคอยคักคุณนะเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บตากเอาตากเอา โอ้ ปวนอุ้ยคัก จังขนาดเลย อู้จะมันเราดูคักเนาะนี่มาเลียเบิ่งเป็นตะคนดูคักพี่น้อง พูดนะแต่เราทาสะดุ้งเราก็บ่คือบ้านคือเมียงเขาพวกนี้ พวกนี้ครับพุ่นอู้ยมันเป็นตะปวดเอวเถอะ เอาเป็นจังได ถึงมาแล้ว ขวาฝากไปกับถือพี่น้องเอา อุ้ยคักคักพี่น้องสุดยอดสุดยอดครับ โอ้เดี๋ยวถือบาดจังๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผมมักแข้งเรายกได้ ประทับใจที่สุดเลยครับตอนนี้บังครับมักไปแต่ทายกขึ้นละ เบ้ยมักหลายทานี่ทายกเรา มึงนะครับโอ้ พระท่านโดนงัดอีกแล้วงัดอีกแล้วโอ้ยเขาอยากไปซอยจะได้อู้เอาโยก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 โยกเอาโยกงัด งัดติดขี้หินละบัดนี่จิตหินละบัดเอาดึงเบ้ยบ่สนกับหยังเราดึงอย่างเดียวดึงอย่างเดียวขาดกระซังมันดึงอย่างเดียว ขาดกระซังมันว่าซั่นว่า ปูตะมันยังถือปากขึ้นมาให้เราเสยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยมักอู้ผุนสะดุ้งฟังผุนไปฝากไปผุนครับพี่น้อง ถือคือกันครับ อ๋อครับถือดีครับถือดีคือสิมันออกจากสะดุ้งเราไปเนาะนั่นก็ได้ โอ้ยเบิ่งทาเราดึงดึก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 ว่ามันป่าถึกเบ็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เบิ่งเกียกแท้ ขาดเลยบ่ สงสัย สงคุณ สงคุณ สงสัย เขาไปเบิ่งใกล้ๆว่ามันเป็นจังได ขอดอีกพี่น้อง ขาดพี่น้องขาดแล้วล่ะ ขาดอีหลีพี่น้องขาดอีหลีว่ามันขาดอีหลิน กระดึงแห้งสักปานนั้น แต่ก็บ่เป็นหยัง มัดเอาไม้พี่น้องว่าเราว่า เบิ่งดูเราดูพี่น้องนะครับนี่ ของแท้ ขอดมาใส่ไหม เป็นจังใด ขอด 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 ทุบ บับ ขอด บู๊ยฝ้าวฟังน้ำเป็นตะเฮ็ดเวียกเก่งพี่น้อง เวียกเฮียนเวียกทานเวียกแนวอื่นบู๊ยเราคักอีหลีเด้นี่ ปั๊บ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 แล้วเดี๋ยวเลยครับพี่น้องนี่สุดยอดเลย เบิ่งดูครับบุญฝ้าวฟังน้ำปันใด ฝ้าวฟังน้ำ หาอยู่หากินไป ต่อว่าท่านมาบ่สนกับหยังละชั่วโมงนี้ เบ้ยถ่ายยกสะดุ้งเราบางพี่น้องกูเด้อ พุ่น บู๊ยไม่เหมือนใครเลยมื้อนี้สำหรับเรามื้อนี้ มาจังได ถามว่าเจ้าอยู่จะเป็นจังไดสั่นว่ามาไปแล้ว3 2 1แล้ว เป็นจังไดโดดเลยได้ล่ะอู้โดดอยู่ โดดแบบนี้ก็ได้ตักได้สิครับบัดนี้ มาเลย มันจะมานี่เป็นไรครับผม เขาว่าเขาอยู่ครับผมมา เรื่อยๆเรื่อยๆครับผม โอเคพี่น้อง เอาชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องกด Subscribe ให้กำลังใจบ่าวอาทิตย์และก็ให้กำลังใจทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาสู้กูสู้คนครับผม นะครับผม สำหรับคลิปนี้อำลาพระเจ้าก่อนไปแล้วครับผมสวัสดีครับเบิ้งครับผมไปแล้วครับเต็มถังเลยครับตึกมาถึง10 นาทีเป็นยังไงครับผมมาถึง10 นาทีครับผม นี่ผลงาน10 นาที นะครับ15 นาทีครับผมโดยประมาณขึ้นไปแล้ว ได้ประมาณนี้ละ15 นาที เอามันครับนี่ครับมาเปลี่ยนแม่เพิ่นนี่ครับผม มาแทนที15 นาทีครับนี่นะครับ ว่าโดนจังเม็ดได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง ตึกสะดุ้ง15 นาที ไปแล้วครับ มาแทนทีแม่เพิ่น15 นาทีครับ โอ้ยบ่แล้วครับไปกันละ ว่ามัน10 กว่าโลผลบ่มานี่ไปแล้วครับ ตัว15 นาทีได้ว่ามันหน่อยครับไปแล้วครับขอบคุณครับผม ชอบที่นี่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ